ทางสำนักงานนโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาตินะครับก็เปิดเผยแผนงานปี 2568 ที่เขามุ่งเน้นพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ นายสุรชัยสถิตคุณารัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือว่าสอวช.นะครับคืออาจารย์บอกว่าหลังจากนี้สอวช.เขาจะมุ่งเน้นพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรมให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นโดยจะขับเคลื่อนนโยบายร่วมกับหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นการส่งเสริมการลงทุนผ่านกลไก University Holding Company นะครับโดยได้จัดทำระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนในโครงการซึ่งนำผลงานวิจัยและก็นวัตกรรมเนี่ยไปใช้ประโยชน์พุทธศักราช 2566 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะช่วยให้มหาวิทยาลัยสามารถร่วมลงทุนในธุรกิจนวัตกรรมได้ด้วยครับ รวมถึงมีการขยายการเข้าถึงตลาดผ่าน e-commerce e-commercial and innovation platform นะครับที่จะมีการอบรมผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดและการขายรวมถึงวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของผู้บริโภคเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเข้าถึงตลาดโลกเชื่อมโยงธุรกิจกับบริการให้คำปรึกษาเชิงลึกผ่าน Innovation Business Development Service นะครับซึ่งก็จะช่วยให้ SME ได้รับการแก้ไขปัญหาด้านนวัตกรรม รวมถึงการปลดล็อกกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกในการวิจัยและสร้างนวัตกรรมอย่างเช่นระเบียบสภานโยบายว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรมแก่ภาคเอกชนและภาคสังคมพุทธศักราช 2563 เปิดโอกาสให้ภาครัฐสามารถให้ทุนแก่ภาคเอกชนและประชาสังคมได้โดยตรงช่วยกระตุ้นให้เกิดการวิจัยและนวัตกรรมในภาคเอกชนและภาคประชาสังคมรวมทั้งสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมและพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมพุทธศักราช 2564 กำหนดให้ถ่ายโอนความเป็นเจ้าของผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่เกิดจากทุนของรัฐเนี่ยไปยังผู้รับทุนที่มีศักยภาพในการนำผลงานวิจัยและก็นวัตกรรมเอาไปใช้ประโยชน์ต่อซึ่งก็จะช่วยเร่งการนำผลวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์มากขึ้นครับ